สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมสำหรับวันนี้เลยนะครับ มืดเลยนะครับ วันนี้ได้มาดูพี่ๆเข้าคลองกันในช่วงเวลา เกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมพี่ๆก็เดินทางกันมาแล้วนะครับ เรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับผม วันนี้ไม่ทราบเลยว่าเป็นทีมงานไหนนะครับแต่ถ้าเดาไม่ผิด น่าจะเป็นทีมงานของลุงแสนเพชรโสธรนะครับทีมงาน BPP เพชรโสธรนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะ เพราะว่าดูจากเรือโป๊ะแล้วเสียงของเครื่องยนต์ แล้วก็ คล้ายๆแน่นอนใช่ครับทีมงาน BPP เพชรโสธรนะพวงของลุงแสนนะครับวันนี้ได้เจอกันและ ได้เจอกันสักทีนะครับหลังที่จากเฝ้ารอมานานแล้วนะครับนี่ครับ ก็เริ่มเลี้ยวกันมาแล้วนะครับผม เริ่มเลี้ยวแล้วนะครับ มาแล้วครับผม นี่บรรยากาศณค่ำคืนเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่า ชัดเจนชัดเจนแล้วครับทีมงาน BPP เพชรโสธรนะครับผม ไปสุดยอดเลยครับผมบอกเลยวันนี้สุดยอด ทีมงานนี้บอกเลยไม่มีผิดหวังครับผมทีมงานเข้มแข็ง ลุงแสนเพชรโสธรเคยบอกว่าทีมงานเข้มแข็งนะครับทีมงานเพชรโสธรนะครับ นี่วันนี้มากัน กี่เรือโป๊ะไม่แน่ใจครับแต่เปิดสปอตไลท์จ้าเลยครับผม น่าจะมีทีมงานของเรือยนต์สพสมบัติ ทอธง มหาราชนะครับผม แล้วก็เรือยนต์โชคชัยยศ 9นะครับผม ชัดเจนชัดเจนครับผมแน่นอน แน่นอนเลยนะครับ ที่ผมพูดมา มีทุกลำนะครับมีทุกลำจริงๆนะครับ ดีใจมากๆครับได้เจอทีมงานเข้มแข็งอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่เสียงของเครื่องยนต์มาแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆ ทีมงานคุณภาพนะครับผม วันนี้มากันกี่เรือลำโป๊ะไม่แน่ใจนะครับ3หรือ4น่าจะเป็น4มากกว่านะครับ ชัดเจนครับผมชัดเจนครับผม ชัดเจน นี่ครับผมทีมงานเพชรโสธรครับผม ทั้งหมด4เรือโป๊ะนะครับ โหเป็นไงครับผมเสียงของเครื่องยนต์พละกำลังนะครับสำหรับพวงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ครับ แล้วมากันยิ่งใหญ่อลังการเลยครับผมสี่เรือโป๊ะนะฮะ สี่เรือโป๊ะเลยครับวันนี้ ตึงๆนะครับไปเต็มน้ำนะครับเต็มดับนะครับผม นี่ครับผมและคัดท้ายอยู่โน่นนะครับผมคัดท้ายนะครับเดี๋ยวไปดู เสียงของเครื่องยนต์กันนะครับ โอ้โหชัดเจน ดีใจครับผมที่ได้เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับทีมงานนี้ทีมงาน BPP Transport เพชรโสธรนะครับ ทีมงานเข้มแข็งนะครับ นี่แน่นอนแน่นอนจริงๆเลยนะครับผม ชัดเจนนะครับ นี่เรามาดูพละกำลังของคัดท้ายกันแล้วกันนะครับผม เสียงของเครื่องยนต์กระหึ่มนะครับ กึกกล้องเลยนะฮะ สุดยอดสุดยอดจริงๆครับผมทีมงานนี้ สุดยอดเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอก โอ้โหเป็นไงครับผมนี่ เดี๋ยวมาชมพลังของพี่คัดท้ายกันนะครับ ของจริงนะครับผม ตัดริบบิ้นโดยทีมงานเพชรโสธรนะครับสำหรับวันนี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับผม ชัดเจนชัดเจนครับผมสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับทีมงานนี้บอกเลยนะครับ โอ้เป็นไงครับแน่ เดี๋ยวมาดูพละกำลังแน่เป็นไงครับชัดเจน แน่ ยอดเดี๋ยวให้ดู กำลังของพี่กระเตงท้ายครับ อันนี้สุดยอดเลยนะครับผม แล้วก็กระเตงข้างด้วยเบอร์9นะครับทีมงานทรัพย์โสพลนะครับผม ชัดเจนครับผม